วันนี้เราก็มาเรียนความเข้าใจหลักการของ จตุตถีวิภัตติ จตุตถีวิภัตติแปลว่าอะไรบ้าง แปลว่าแก่เพื่อต่อ ฉะนั้นอันดับแรกของจตุตถีวิภัตติที่จะเข้าก็คือ ให้มองหากริยาเป็นอันดับแรกก่อน กริยาโดยมาก จะแปลเข้าไปหาจตุตถีวิภัตติ จตุตถีวิภัตติจึงสัมพันธ์เข้าใน กริยา แต่ว่ามันก็มี คุณนามหรือ นามศัพท์บางตัวหรือบางศัพท์ที่มันสามารถรับ จตุตถีวิภัตติได้เพราะว่าไอ้พวกนามหรือ คุณนามเหล่านั้นมันแปลไปหาจตุตถีวิภัตตินั่นเองมันเลยต้องเข้ากับศัพท์เหล่านั้น มันก็อีกเรื่องหนึ่ง เช่นอะไรอนุรูปะเงี้ย อันสมควรเงี้ยเป็นศัพท์คุณนามอนุชวิกะอัน สมควรหรืออัฏฐายะเพื่อประโยชน์เงี้ยเป็นตัวนามนามเนี่ยแปลว่าเพื่อประโยชน์แก่อิตายะเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ มันก็เลย เอาจตุตถีวิภัตติเข้าในคุณนามหรือนามศัพท์บางตัวได้แต่ว่า หลักการ ที่ควรจะเข้าจริงๆก็คือให้เข้าใน กิริยา มีคำแปลว่าอะไรได้บ้างก็มีแปลว่า แก่ เพื่อต่อ เราเรียกว่า สัมปทานะสัมปทานะเขียนอย่างนี้ สัมมีจุดตรงมะมะปทานะ หรือตรงปัจจัยตรงปัจจัยแปลว่า เพื่ออัน ตรงปัจจัยแปลว่าเพื่ออัน เราเรียกว่าตุมัฏฐะสัมปทานะ คือมีคำว่าตุมัฏฐะมาเพิ่มหน้าคำว่าสัมปทานะด้วยตุมัฏฐะสัมปทานะ มาดูสัมปทานะใช้คำเชื่อมว่า ใน จะเข้าในกริยาในนามก็แล้วแต่ให้ใช้คำเชื่อมว่า ใน เท่านั้น ตัวอย่างเช่นพนีแนบพนายตุมเหียนว่าท่านทั้งหลาย เทถะจงให้ทเวกัมพะเล ซึ่งผ้ากัมพลทั้งหลายสอง พรามณสะแก่พราหมณ์ อย่างนี้ ฉะนั้นมีคำว่าแปลว่าแก่ตรงไหนคือพรามณสะแต่ว่าเวลาสัมพันธ์เราต้องสมารัปนะก่อนคือพนี อารัปนะ เมื่ออารัปนะเรียบร้อยแล้วนิบาตต้นข้อความไม่มีให้เอาตัวประธานก่อนตุมเห สยกตาในเทถะเทถะอายบทกัตุวัจก พรามณสะ สัมปทานะในไหน บอกแล้วว่าจตุถีพัฒน์ให้มองหากริยาก่อนเนี่ย สัมปทานะในเทถะ แล้วก็ทเววิสนะของกัมพะเลกัมพะเล อาวุตกรรมะใน เทถะ ฉะนั้นสัมปทานะ อันดับแรกให้เข้าในกริยา ทุติยวิภัตติต้องเข้าในกริยาอยู่แล้วฉะนั้นมันก็ทุกอย่างก็คือรวมที่กริยาทั้งหมด ตัวประธานก็เข้าในกริยาสัมปทานะก็เข้าในกริยาที่แปลไปหาทุติยวิภัตติก็เข้าในกริยาที่แปลไปหาเช่นกัน มาดูประโยคอื่นบ้าง สามีข้าแต่นายอหังอันว่าดิฉัน สามีก็ได้ข้าแต่สามีอันว่าดิฉัน นำมาแล้วอาริตวานำมาแล้วแต่ว่าปัจจัยที่แปลว่าแล้วเนี่ย เคยสอนปริญญาว่ามันเรียกว่าอะไรนะ ปุพพกาลกิริยาฉะนั้นปุพพกาลกิริยานะคือกริยาสามารถรับ ตัวที่เป็นจตุถีตัวเป็นทุติยวิภัตติต่างๆได้ ส่วนตัวมันเองก็เป็นปุพพกิริยาในกิริยาตัวต่อมาถ้าไม่มีกิริยาตัวต่อมาก็เข้าในตัวประธานในกิริยาภาค ข้าแต่นายข้าแต่สามีอันว่าดิฉันนำมาแล้วซึ่งภัตเพื่อท่านเห็นไหมตัวถังแปลว่าเพื่อ แล้วก็ได้ถวายแล้วตังพระตังซึ่งภัตนั้นอายสะแก่พระผู้เป็นเจ้า เราจะสัมพันธ์ตัวไหนก่อน สามิ อารัปนะ อหัง สยกตานายอาทาสิงอาทาสิงอาหิบทกตุวาจก เห็นไหมว่าเมื่อตัวประธานกับกริยากุมภาคแล้ว ตัวไหนที่เรียงเป็นลำดับมาก็ค่อยทยอยสัมพันธ์มาไม่ต้องข้ามไปข้ามมาตามคำแปล รู้ว่ามันแปลอะไรเท่านั้น แต่ไม่ต้องข้ามไปข้ามมา ตุยหังเห็นไหมมันเป็นอะไรเพื่อ มันเป็นวิภัตติอะไร เพื่อจตุถีก็เรียกว่าสัมปทานะในไหน อาหาริตวานี่ไม่ใช่ในภัตตังนะเพราะว่าบอกแล้วว่าต้องเข้าในตัวนามไม่ใช่ต้องเข้าในกิริยาเป็นดับแรก นอกจากคุณนามบางตัวที่ยกเป็นตัวอย่างที่อยู่ในหัวต้นเรื่องแหละพวก อนุชเวกะอนุรูปะหิตายะสุขายะนั่นแหละคือตัวที่ตัวนามคุณนามที่รับสัมปทานะแต่โดยทั่วไปแล้วมันต้องเข้าในกิริยาอยู่แล้วคือตุยหังสัมปทานะใน อาหาริตวาภัตตังซึ่ง อาวุตกรรมะในอาหาริตวาอาหาริตวาปุพพกาลกิริยาใน อาทาสิงอายสะ แก่ สัมปทานะในไหน ในอาทาสิงซึ่งเป็นกิริยากุมภาได้เลยตั้ง เขาวางตังไว้ก็คือผู้วิสนะสรรพนามต้องยกตัวนามนามมาตังวิสนะของ พัตตังพัตตังวุตกรรมะในอาทาสิง เห็นไหมจตุถีมองหากิริยาก่อน พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญยังวัจนาว่าคำใด มยาอันข้าพเจ้า วุตตังกล่าวแล้ว อันทภารตายะ เพราะความที่แห่ง เพราะความเป็นอันธพาล ตุมเหมะท่านทั้งหลายขมัถะจง อดโทษตังวัจนังซึ่งคำนั้นมี ต่อข้าพเจ้า ฉะนั้น ไป บรรทัดนี้ก็แยกเป็นสองประโยคนะ คือประโยคแรกสิ้นสุดตรงที่วุตัง แล้วก็สัมพันธ์ประโยคแรกก่อนสัมพันธ์ประโยคแรกสัมพันธ์ตัวไหนพันตี อารัปปนะ เห็นไหมอย่างเงี้ย เมื่อเราเอาอารัปปนะแล้วเราต้องหาดูตัวประธานก่อนฉะนั้นประธานจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ต้องเอามา สัมพันธ์ให้ได้ วัตนังเป็นตัวประธาน วัตนัง มีวิเศษณะคือยังเราสามารถเอาวิเศษณะกับตัวประธานเข้าก่อนได้เลยก็คือยังวิเศษณะของวัตนังวัตนัง แล้วเราต้องรู้ว่าประโยคนี้เป็นวาจกอะไรด้วย วัจนัง วุตตะกัมมะในวุตตัง วุตตังก็เป็น กิตบท กัมมะวาจกประธานกับเปลภาคเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็สัมพันธ์ไปตามลำดับไม่ยาก อะนะพิจกตาใน วุตตังตัวนะพิจกตาต้องเข้าในกิริยาที่เป็นกรรมภาวะเหตุกรรมเท่านั้นนะอย่าไปเข้าในตัวเอกขาดแต่ว่าปัจจัยก็เข้าไม่ได้ อันตะปัจจัยก็เข้าไม่ได้ มานะเข้าได้ถ้ามีเอียคมนายะ ฉะนั้นโดยมากแล้วมันจะเข้าในกิริยาที่ไม่รู้เป็นกรรมเท่านั้นคือมยาอนะพิจกตาใน วุตตังแล้วก็อันตภาละตายะเพราะเหตุแปลว่าเพราะแปลว่าไอ้ตยายพัดแปลว่าเพราะเรียกว่า เหตุก็เป็นเหตุในไหน ในวุตตังตยายพัดโดยมากก็เข้าในกิริยาเป็นแบบแรกเหมือนกัน นอกจากนามตัวไปหาถึงเข้าในตัวนามฉะนั้นอันตภาละตายะก็เหตุใน วุตตัง ประโยคต่อมา เมื่อเป็นอาขยาตเห็นไหมเขาจะไม่วางตัวประธานไว้ก็ได้เราก็มองที่เกียร์กุมภาคแทนว่ามันเป็นบุรุษอะไรจะขึ้นประธานอะไรดีฉะนั้นตัวนี้คืออะไรประธาน จมเหสิกตาในขมัถะขมัถะ หายบทกตุวาจก เมตั้ง วิเศษณะของวัจนังวัจนังอุตกรรมะในขมัถะเมสัมปทานะในขมัถะ สิ่งที่เราต้องจำให้ได้คือหนึ่ง ทุติยาวิภัตติเข้าในกิริยาเท่านั้น จตุถีวิภัตติ 98% เข้าในกิริยา นามน้อยมากที่จะมาเข้ากับมันแต่ก็มีบ้าง อันนี้ ดูว่านาม จตุถีวิภัตติสามารถเข้าในนามได้เพราะเอาอัฏฐายะมาให้แล้ว อามาตาตาดูก่อนพ่อและแม่ทั้งหลาย นี่ตัวแม่ว่าท่านทั้งหลาย อาหารถะจงนำมาวัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายตันดุราทีนี้มี ข้าวสารเป็นต้น อัฏฐายะ เพื่อประโยชน์ภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลาย เอาตัวไหนก่อน มีอารัปนะไหม อมะตาตา อารัปนะอารัปนะต้องเขียนไม่มีสระอะนะชื่อสัมพันธ์ต้องเขียนเป็นภาษาบาลี นอกจากคำเชื่อมเขียนภาษาไทย อมะตาตาอารัปนะ เมื่ออารัปนะแล้วจะมาตัวไหนต่อ ตุมเห เรียกตาใน อาหารธะ อาหารธะนี่เป็นอักขยะหรือเป็นกิจมองออกไหม อักขยะถาวิพัฒน์เนี่ยเกินอักขยบท กัตตุวาจก เมื่อสัมพันธ์เป็นเสียกตาแล้วเกียร์กุภาคต้องเป็นกัตตุวาจกนะไม่ใช่เป็นวาจกอื่นผิดปอเลยนะก็เป็นอาขยบท กัตตุวาจก ฉะนั้นที่เหลือสัมพันธ์เป็นตามลำดับที่เขาวางไว้ได้แล้ว ภิกขุนัง เพื่อประโยชน์แก่ภิกษุหลายภิกขุนัง สัมปทานะใน อัฏฐายะไม่อัฏฐายะรับสัมปทานะได้ส่วนอัฏฐายะเพื่อประโยชน์ มันก็เป็นจตุถีพันธ์เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสัมปทานะไหน อาหารธาเพราะตัวนี้ ไม่มีตัวนามไหนแปลไปเข้ากับมันได้แล้วไอ้วัตถุนี้ไม่ได้ไม่เกี่ยวแล้วเนาะ ฉะนั้นอัฏฐายะก็เป็นสัมปทานะในอาหารธา ตันตุราทีนิวิเศษณะของวัตถุนี้วัตถุนี้ ซึ่งอวุตกรรมะใน อาหารธาเห็นไหม สัมพันธ์น่ะถ้าเราเข้าใจอ่ะบางครั้ง แปลไม่ได้แต่รู้ว่าเป็นวิภัตติอะไรอ่ะมันก็จะเข้าได้ โมคคัลลาโนว่าพระโมคคัลลานะ ละพิ ได้แล้ว มรณังซึ่งความตาย อนุรูปัง อัน สมควรอัตโนแก่ตน ไม่มีอารัปนะไม่มีนิบาตต้นข้อความเอาตัวประธานก่อนได้เลย โมคคัลลาโนปยกตาใน ละพิ ละพิ อายบทกตุวาจกต่อไปตามลำดับอัตโน นี่แก่ตน สัมปทานะใน อนุรูปังเห็นไหมอนุรูปะคือศัพท์คุณนามสามารถรับได้อันสมควรแก่ตนอันสมควรแก่ตน เห็นไหมนะฉะนั้นที่รับได้ตัวคุณนามกับนามมันมีไม่กี่ตัวเองเมื่อกี้เนี่ยอนุชวิกะอนุรูปะหิตายะสุ แล้วก็อะไร อัฏฐายะนอกนั้นมันจะเข้าในกริยาเป็นดับแรกก็คืออัตโนสัมปทานะในอนุรูปังอนุรูปังอันสมควรสัมพันธ์ว่าอะไร นะ วิเศษณะคือหรืออนะพิจกตา วิเศษณะบางคนบอกก็มันแปลว่าอันไม่ใช่หรือมันต้องเป็นอนะพิจกตานี่นาไม่ใช่ แต่ยายพัฒนั้นที่แปลว่าอันหรือแปลนะพิจกตานี่เป็นไหมมีรูปเป็นชยพัฒน์เป็นวิเศษณะของมรณังมันออกแสดงคำว่าอันได้ มันเป็นสำนวนของวิเศษณะฉะนั้นอนุรูปังก็เป็นวิเศษณะของมรณัง มรณังก็วุตกรรมะใน ละพิ ฉะนั้น เข้าในกิริยาเป็นแบบแรกก่อน เอาใหม่ อารผ้ากัมพลทั้งหลายเหล่านี้เป็นของสมควรแก่พระพุทธศาสนาย่อมเป็น สะพานตัวไหนก่อน อิเม วิสนะของกัมพลากัมพลาวิกตาในโหนติโหนติอายุบทกตุวาจกพุทธศาสนสะ สัมปทานะในไหน ในโหนติและในอนุชวิกาดี ในอนุชวิกาเนี่ยนี่ศัพท์คุณนามแล้วแปลไปวิกติกตาสามารถรับได้สัมปทานะในอนุชวิกาส่วนอนุชวิกาก็เป็นวิกติกตาใน โหนติ วิกติกตาเรายังไม่เรียนแต่ก็เข้าใจได้ อันว่ากุลธิดานี้ จักอาจ เพื่ออังกระทำซึ่งการสงเคราะห์แก่เราเห็นว่ามันซับซ้อนนิดนึง ให้ยัง วิสนะของกุลทีตากุลทีตาสิกตาใน สักขิสติสักขิสติอายุบทกตุวาจก มะมะ สัมปทานะในไหน ในกาตุ้งเพื่อกระทำแก่เราฉะนั้นมะมะคือสัมปทานะในกาตุ้งสังหหัง อาวุธกรรมะในกาตุงกาตุงนี่ไหนเรียกชื่อสมาอะไร ตุมัทธะสัมปทานะในสักขิสติฉะนั้นตุงปัจจัยที่แปลว่าเพื่ออันแล้วก็เรียกว่า ตุมัทธะสัมปทานะในสักขิสติ ตรงปัจจัยโดยมากเข้าในกิริยาเป็นดับแรกเลยไม่มีจะไปเข้าในตัวอื่นโดยมากจะเข้าในกิริยา แต่ถ้าเจอตรงปัจจัยเมื่อไหร่ตุมัทธะสัมปทานะในกิริยาเลยที่แปลไปหามันเป็นตัวแรกอ่ะ การเข้าครึ่งศัพท์การเข้าครึ่งศัพท์ก็หมายความว่า ศัพท์บางศัพท์ วิภัตติบางวิภัตติมันเข้าได้เฉพาะแค่ตัวนามเท่านั้น เข้า ได้เฉพาะแค่กิริยาเท่านั้น มันไม่สามารถเข้าแบบอื่นได้อย่างเช่น อันว่าเศรษฐีนี่กราบทูลแล้วซึ่งกรรมอันเทวดากระทำแล้วแก่พระศาสดา แล้วก็สัมพันธ์ไปตามลำดับก่อนก็คือเศรษฐีซึ่งกตาในอโรเจสิอโรเจสิอายุบทกตุวาจกสัทธุโน แก่ตัวนี้จะเข้าไหน สัทธุโนแปลว่าแก่ สมทานไหนมีกิริยาอยู่ไหนบ้าง ไม่ใช่กระทำแล้วกราบทูลแก่ไม่ใช่กระทำแก่ สัทธุโนสัมปทานะในอโรเจสิเทวตายะอันเทวดาเป็นตะเตียพัฒที่แปลว่าอัน จะเป็นตัวนะพิหิตกตาในไหน ในกตะขีด มันเข้าในกัมมังไม่ได้กัมมังเป็นตัวนาม แต่ยายพัฒน์ที่แปลว่าอันมันเข้าในกิริยาที่มีรูปกรรมภาวะเหตุกรรมเท่านั้น ไม่เข้าในตัวนาม แต่มันเข้าอาโรเจสีก็ไม่ได้อาโรเจสีมันเป็นกัตตุวจกไม่ใช่เป็นกรรมเข้าไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นเทวตายะต้องเป็นอนะพิจิกตาในกตะขีด คือเราไม่เอาตัวนามแล้วก็ขีดทิ้งไปโดยใช้คำว่าขีดนี้ ว่าเข้าแค่ศัพท์กตะเท่านั้นนะ อย่างนี้เรียกว่าการสัมพันธ์เข้าครึ่งศัพท์ ฉะนั้นเวลาเขียนสัมพันธ์มันมีการสัมพันธ์เข้าครึ่งศัพท์อยู่เสมอ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นศัพท์เดียวๆเอาใหม่ อันว่าเรา ชานิสามิจักรู้ ไม่ยากตพะกมังซึ่งกรรมอันเราพึงกระทำติทิยานังแก่เดรัจฉีทั้งหลาย ยังไง ท่านเทียดูด้วยท่านเทีย ท่านสุพรรณดูด้วย ห้ามทำเสร็จหลังสุดนะ ต้องรอตลอดเลย11นู่นรออยู่แค่2รูปเนี่ย ว่ามา อาหัง ดูบนกระดานครับดูบนกระดานเลยถ้าไม่เห็นชัดก็มานั่งข้างหน้าก็ได้ท่านสุพรรณกับท่านเทียมมานั่งข้างหน้าเลย ถ้ามานั่งแบบว่า วิชาบาลีห้ามนั่งสมาธิเรียนเด็ดขาด เราไม่เอาฌานชั้นสูงมาเรียนเอาแค่ธรรมดาพอ เอาแค่พอ อันมหังเสกตาในชานิสามิชานิสามิให้บทกตุวาจก ติทิยานัง แก่เดรัจฉี สัมปทานในไหน พึงกระทำแก่เดรัจฉีไหมฉะนั้นตัวนี้จะเป็นสัมปทานในกาตภะ จักรู้แก่เดรัจฉีมันเข้าได้ไหมจัก สัมปทานในชานิสามิแก่เดรัจฉีจักรู้แก่เดรัจฉีไม่ได้ จักรู้ซึ่งกรรมอันเราพึงกระทำแก่เดรัจฉีฉะนั้นติทิยานังคือสัมปทานในกาตภะคิดไม่ยาล่ะ อันเรา อานะพิจกตาในไหน ไหนไหน ต้องเข้าในกิริยาที่เป็นกรรมภาวะเหตุกรรมเท่านั้นไม่เข้าในตัวนามเข้าไหน กาตภะขีด เห็นไหมนี่คือการสัมพันธ์เข้าครึ่งศัพท์ ติทิยานังสัมปทานะในกาตภะเห็นไหมมันไม่สามารถเข้ากำมังได้เพราะมันตัวนาม ไม่ยาต้องเป็นอนัปปิตาในกาตภะเท่านั้นมันไม่สามารถเข้าในกัมมังได้ซึ่งเป็นตัวนาม ฉะนั้นมันต้องเข้าครึ่งศัพท์ ฉะนั้นเราต้องเรียนต้องเข้าใจเรื่องการเข้าครึ่งศัพท์ด้วย ต่อมาก็จะเป็น ปัญจมีพัฒน์ปัญจมีพัฒน์ต่อ จะได้ทำปัญหาได้วันนี้ ก็ โดยมากต้องเข้าใน กิริยา ก่อน หรือเข้าในคุณนามที่สำเร็จมาจาก ปัจจัยของเศรษฐตทิศ ที่แปลว่ากว่า หรือที่สุดเช่นคำว่าไสโยประเสริฐกว่าเงี้ยสามารถอปาทนะมาเข้าในศัพท์ เศรษฐตทิศได้ มาดูตัวแรกแต่จากกว่าเรียกว่าอปาทนะ แปลว่าเหตุเพราะเหมือนตติยพัฒน์ก็ เรียกว่าเหตุมาดูตัวอย่างแรก จากกว่าเรียกว่าอปาทนะอย่างนี้อปาทนะมีสระอาตรงปอปาด้วยอปาทนะใช้คำเชื่อมว่าใน อนาถบิณฑิกรว่าติทิชวนาถบิณฑิกะขจติย่อมไปเชตวนังสุปเชตวันเทวสิกังทุกๆวันปัทายะจำเดิมตโตกระโตแต่ กานั้น แล้วก็สัมพันธ์ไปตามปกติก่อน อนาถปิณฑิโกเตกตาในคจติคจติอายบทกตุวาโตก ตะโต วิเศษณะของ กาลโตกาลโตแปลว่าแต่อปาทนะใน ไหน กาลโตอปาทนะในไหน ถ้าปทายะมาคู่กับ ปัญจมีพัฒน์หรือมาเขาจะวางพวกตัวปัจจัยท้ายนามมาแล้วโยกตัวนามนามขึ้นมาที่ลงท้ายด้วยโต นามที่ลงท้ายด้วยตัวปัจจัยนั้นต้องแปลปาทนะในปทายะเท่านั้นปทายะนี้แปลว่าจำเดิม ที่จริงแล้วมันก็เป็นศัพท์ ที่ลงตัวปัจจัยนั่นแหละแต่ว่าไปใช้เป็นศัพท์นิบาตแปลว่าจำเดิม ดังนั้นตัวนี้คือสามารถรับอปาทนะได้คือกาลโตอปาทนะในปัฏฐายะ ปัฏฐายะทุกตัวทำมันว่าอะไร กิริยาวิสนะฉะนั้นเจอปัฏฐายะที่ไหนคือกิริยาวิสนะในกิริยาที่แปลไปหามัน ปัฏฐายะกิริยาวิสนะในขจติมันมีเกียร์ข้างอยู่ท้ายตัวเดียวไม่มีตัวอื่นอยู่แล้วปัฏฐายะก็เป็นกิริยาวิสนะในขจติ เทวติกังก็เป็นทุกๆวันเป็นทุยายพันธ์ไม่ออกสำเนียงอาจนิบาตก็ กิริยาวิสนะในขจติ เจตวนังสู้ ก็สัมปาปุริยกรรมะในขจติที่เราจะไม่เข้าใจก็จะมีปัฏฐายะปัฏฐายะมันมาจากไหนวะเนี่ยฉะนั้นเจอปัฏฐายะทุกตัวเป็นกิริยาวิเศษณะ เจอเทวสิกังที่ไหนก็จะเป็นกิริยาวิเศษณะเช่นกัน เข้าในกิริยา อันนี้อาจจะไม่เข้าใจสองตัวนี้เอาตัวอย่างอื่นแล้วกัน อ่านว่างู ออกแล้วจาก โพรง กัดแล้วซึ่งกุลธิดา ยังกุลธิดานั้นให้ตายแล้วนี่ชัดเจนแล้วสโป สัมพันธ์ว่าอะไร ฮะ เหตุกตาในปาเตสิเพราะเป็นเหตุกัตตุวาจกปาเตสิ อายิบทเหตุกัตตุวาจกประธานได้แล้วกิริยากุภาคได้แล้วตามลำดับเลยพิลาอปาทานะใน นิคมิตวาอปาทานะต้องเข้าในกิริยาเท่านั้นนะปัญจมีพัฒน์มองกิริยาเป็นอันดับแรกเลยไม่ต้องมองตัวอื่น กิริยาตัวไหนแปลไปหามันก็เข้าในตัวนั้นหรือในช่วงนั้น ช่วงตัวปัจจัยหรือในช่วงนั้นตัวปัจจัยตัวไหนแปลไปหาก็เข้ากับ กิริวังในช่วงนั้น ก็คืออปาทานะนิคมิตวานิคมิตวาตัวปัจจัยก็ไปว่าแล้วก็ปุพพกาลกิริยา ในกิริยาตัวต่อมาคือในดังสิตวา แล้วก็กุลจิตรังอวุตกรรมะในดังสิตวาดังสิตวาปุพพกาลกิริยาในปาเตสิ ตังวิสนะของกุลจิตรังกุลจิตรังการิตกรรมะในปาเตสิ อันนี้แปลว่าจาก เอาใหม่ อ่านว่าพระผู้มีพระเจ้าเป็นผู้ประเสริฐ กว่าศาสดาทั้งหลายหกหรือกว่าครูทั้งหลายหกโหติ ย่อมเป็น สัมพันธ์ตัวไหนก่อน ภควาวิกตาในโหติโหติอายบทกตุวาจกชะหิ วิสนะของสถาเรหิสถาเรหิวา อาปาทานะใน สายโยนี่ศัพท์สถิตตัวนี้รับได้สายโยก็เป็นวิกฤติกตาใน โหติ คือสายโยสายโยเนี่ยรับได้ถ้ามันมีสายโยอ่ะต้องเข้าในกริยาเท่านั้น หรือปัจจัยในศิลทิศตัวไหนที่เข้ามาตัวนั้นก็จะสามารถรับได้เช่นกัน มาเหตุ ปัญจมีพัฒน์ตัวไหนแปลว่าเหตุเพราะเราเรียกว่าเหตุ เช่น ตวามะเธออากาศได้กระทำแล้วพอยังกำลังซึ่งกรรมอัน หนัก กัสมาเพื่ออะไร กัสมาไม่ใช่เป็นนิบาตต้นข้อความฉะนั้นประโยคนี้ต้องเอาตัวประธานก่อนก็คือตวังเจกตาในอากาสีอากาสีอาจบทกตุวาจกที่เหลือก็ตามระดับกัสมา เหตุใน อากาสีต้องเข้าในกริยาอยู่แล้วพอยังวิจนะของกัมมังกัมมังวุตกรรมะใน อากาสี เห็นไหมไม่ยาก เอาใหม่อันนี้แปลเพราะเช่นกันอันว่าชาติ ต่อไปอันว่าชราและมรณะย่อมมีพร้อมแก่สัตว์ทั้งหลายเพราะเหตุอะไร เอาประธานก่อนประธานอยู่ไหน ชรามรณังยกตาในสัมภวติสัมภวติอายบทกตุวาจกกิงกรณา เหตุใน สัมภวติทำไมตัวนี้แปลว่าเพราะเราสามารถแปลงสมาเป็นอาได้นะ กิงกรณาแปลว่าเพราะเหตุในสัมภวติ สตานังแก่ สัมปทานะในสัมภวติ โอเคนะ ต้องไปทดสอบหน่อยหนึ่งถึงจะ ทำปัญหาได้งั้นเดี๋ยวทำปัญหาไม่ได้อ่ะ อันว่า ภิกษุทั้งหลายสี่เข้าไปแล้วสู่บ้านเพื่อ บิดาสัมพันธ์เนี่ย จัตตาโรพิจารณาของภิกขุ ภิกขุสิกตาในปวิถาปวิถา กิตบท กัตตุวาจกนี่เป็นกิจนะคามัง สัมปาปุริยกรรมะใน บินดายะได้ไหม ในปวิถาทุติยาวิภัตต้องเข้าในกิริยาจำให้ได้ด้วยแล้วก็ปินดายะเพื่อ สัมปทานะในปวิถาโอเคข้อนี้ผ่าน เนี่ยปัญหาทั้ง4ข้อวันนี้จะมีแนวนี้หมดเลยตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อนี่แหละ ข้อ1ถึงข้ออะไรข้อ1ถึงข้อ4จะเหมือนกับ คล้ายๆกันกับทุกข้อนี่แหละจำแต่ละข้อไว้แล้วก็ไปสัมผัสให้ได้ อันพระราชาได้เสด็จไปแล้วสู่อุทยานกับด้วยสหายทั้งหลาย6ฉะนั้นตรงนี้วันนี้มีสหัสตริยาด้วยมีสัตทิงด้วยอ่ะ ราชาเสกตาในอัคมาสีอัคมาสี อายบทกตุวาจก ชะหิ วิสนะของสหายเยหิสหายเยหิ สัทธตติยาเข้ากับสัททิง สัททิงซับ อ้าว แยกแตกแตกแตกไปสองแล้วจะเป็นทัพพะหรือกิริยาสมวายะกันแน่ กิริยาสิได้ไปกับสหายไม่ให้อุทยานกับสหายบวกอุทยานกับสหายไม่ได้นะและสัททิงสัพกิริยาสมวายะในอัคมาสี วิญาณังสัมปาปุริยกรรมะในอัคมาสี ฉะนั้นวันนี้ก็แปลว่าไม่ได้กันแล้วหนึ่งข้อ ต้องเสียงละต่อมา อันว่าความตายอันสมควรแก่กรรมอันตนกระทำแล้ว อามพระเถระถึงแล้ว แต่ว่าวันนี้ปัญหาข้อนี้ผมเปลี่ยนแปลงให้มันง่ายขึ้นแล้วไม่ยากขนาดนี้ เอาความตายอันสมควรแก่กรรมอันตนกระทำแล้วอันพระเถระ ถึงแล้ว ไม่มีอรัปปนะไม่มีนิบาตต้นข้อความขอเอาตัวประธานหรือวิสนะของตัวประธานก่อนได้เลยตัวประธานหรือวิสนะมันอยู่ตรงไหน นี่ อยู่นี่ เอามรณังก่อนก็ได้มรณัง วุตตกรรมะในปะตังปะตังกิตบท กรรมวาจกถือไปตามลำดับเลยเถเรนะ อานะพิตกตาใน ในปตังใช่ตัวนี้ต้องเข้าในกิริยากุมภาคตัวนมิตาตัวหลักเข้าในกุมภาค ต่อมาอัตนาตัวนี้ก็แปลว่าอันอีก อันนมิตาในไหน ในกตาขีดถูกต้อง ตกตะกัมมสะแก่กรรมอันตนกระทำแล้ว สมถานะในไหน ในอนุรูปังอนุรูปังก็เป็นวิจารณะของมรณัง ถ้าสัมพันธ์ประโยคนี้ได้เนี่ย ความซับซ้อนต่างๆมันจะหายไปเลย ถ้าสัมพันธ์ตัวอย่างนี้ไม่ได้ เขาไม่เข้าใจว่ามันเข้ายังไงกันแน่เนี่ยความซับซ้อนต่อไปจะมีอีก แล้วความตายอันสมควรแก่จากนั้นกตะ กรรมัสสะจะเป็นสมถานะในอนุรูปังคุณนามตัวนี้รับได้ ส่วนอันตัวนี่มันเป็นเข้าในครึ่งศัพท์ของกตะตัวนี้เราต้องเข้าครึ่งศัพท์อัตนานาวิตาในกตะคิด ส่วนเถระตัวนี้เถเรนะตัวนี้มันเป็นตัวนวิตาในกริยาหลักที่เป็นกรรมวจกคือเข้าในปัตตังตัวนี้ ครับผม
แล้วรูปังนี่สำคัญกว่า
ได้ก็บอกแล้วว่าก็เป็นอนุรูปังวิเศษณะของมรณังมรณังวุตกรรมในปัตตังปัตตังก็เป็นกิตบทกรรมวาจกได้ อ้าวอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายด้วยกัน อ่านว่าเศรษฐี เห็นแล้วซึ่งพระเถระแต่ที่ไกล ข้ามลงแล้วจากเรือนไปจากเรือนนะขอเป็นไทยจากเรือนแล้วก็เข้าไปหาแล้วซึ่งพระเถระนั้น เศรษฐีเอกตาในอุปสังกมิอุปสังกมิอายบทกตุวาจก เถรัง อวุตกรรมะในทิสวาทุระโต อปาทนะใน ทิสวาทิสวาปุพพกาลกริยาในโอตริตวาเคหา อปาทนะในโอตริตวาโอตริตวาปุพพกาลกริยาในอุปสังกมิตังวิสนะของเถรังเถรังอวุตกรรมะในอุปสังกมิ ก็ประมาณนี้แหละ ฉะนั้นวันนี้ก็จะทำปัญหา ตั้งแต่ ปฐมาวิภัตตินั่นแหละไม่ว่าจะเป็นอรัปปนะเรื่องอะไรก็แล้วแต่มาถึง ปัญจมีวิภัตติ